จะมันอัดไปใส่ทางไหนดีวะถึงไหมวะ เหมือนไม่ถึงเลยอะบูม
เอาล่วง
มันอันนี้ไงมันคอมแบบมันร่วง แต่บุ้มสั่งมันดาคาริสดิ
ตู้ม
นี่ไงเอลเดอร์ใช่ปะสปิริตเวียนโบน ใช่ไหม
ใช่ลุงอันนั้นแหละ
มึงคิดอะไรของมึงเนี่ยฮะไอ้หนู
อุ้ย <laughs> ลอกหาผมทำไมอะ
ไม่มันวิ่งไปหาแกเองมันบอกรักณัฐวุฒิ
คือมันเห็นไม่ได้ไงผมใส่ชุดใส่เกียนซิโนเก้เนี่ย ศัตรูทางธรรมชาติไง
อ๋อ โอ้ยเฉียวหูกูไปนิดเดียวไอเวน
นี่มันเรียกความกันสักสี่ห้าตัวได้ไหมเนี่ยเอาแบบมารุมมาตุ้มกันอยู่ตรงเนี้ย
ไปเรียกมา
ถ้าทำได้นี่ก็บรรลัยแล้ว
น่าลองนะมีคนเคยลองไหม
ไปเรียกมาดิไป กูไม่นอนละคืนนี้กูว่า
นั่น พอเริ่มจับทางได้ก็ไปไหนก็ไม่รู้ เอาดิเอาดิไป ไปเลย <laughs> ไปเลย สู้กันนะตาบูมเก็บอันนี้กัน เก็บทรายทับบอลกัน
มันกลับมาแล้ว
ไม่กลับได้ไง ไอคนล่อบิน ยังกลับเป็นอ่ะ
หวายปรากฏว่ามันไม่ทำอะไร
เฮ้ยตัวมันใหญ่อะผิดปกติไงผมว่ามันตัวใหญ่แปลกๆวะ
ไม่ได้เลือกได้ทีละตัว
จะไปลองอะไรมันก็เรียกได้ทีละตัวมันมีเนี่ยมี Ender Dragon สองตัวใน map ก็ถือว่าบุญแค่ไหนแล้วที่เราได้เจอเนี่ย
ไอลืมไปว่าลูน่ามันก็ Elder นี่หว่า ใช่ไหม
คิดว่าใช่เออ ไอสัตว์พัก
ลุงลุงแข็งใจไว้ลุง
ไม่เจ็บ
แข็งใจไว้ก่อน เก็บเอาไว้ก่อน
เออกูเจ็บแล้วก็ได้
ตีกันไปก่อนนะเดี๋ยวผมตามไป
เอาอีนี่อู้ซะงั้นอ่ะ
ดูเพื่อนแล้วตะบูมเนี่ย
ขอเวลาก็
มันก็ไม่เก่งเกินดอกอีห่า
เฮ้ย โอ้ยใหญ่
มันใส่นะเว้ย
เฮ้ยระดับลุงโจ๊กแล้ว
จับหน้ามันฟาด โป้ง
เป็นไงมึงกวางในเดียร่วงเลยเป็นไง
เอา ใครทำกว้าง คอยทำเดียลอง
เดี๋ยวคนละคนกันแล้วคนละกวางแล้วคนละกวางแล้วเฮ้ย
อ๋อแล้วเหรอ อันนี้ผมสับสนนิดนึง
อย่าเอาไอ้ที่ส่วนตัวมาแต่ในไลฟ์ดีวะเฮ้ยมันไม่ดีนะเว้ย
นี่
ไอ้ยา ไงงั้น
เออมันไม่ดี เออรู้เลยผู้ชายชอบเหมือนกันเลยเฮ้ยแต่ว่ามันไม่ดีเท่าไหร่หรอก
ตะบูมฟาด ยิง ยิงทีตะบูมบูมไม่ยิงนะ
มันยิงไม่ทันไงมันตามันแดงก่อนมันพอมันฟินไม่ไปก็รู้แล้วว่ามันแดงแน่ เอ้าเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยก็เกาะสิ
เกาะสิบูม
ปับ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  ไม่มีเกียรตินี่ก็ตีเข้าแรงอยู่นะ
โอ้ยโดนแน่นี่ จบแล้วนะ เอ้า
เอาณัฐวุฒิว่าไงอ่ะ
อะไรวะอุตส่าห์เก็บใส่ดาบเต็มสักทีจะได้ใช้หน่อย โดนพ่นตายเฉย
เออนั่นแหละตีลงไปก่อน
โอ้โหวิ่งมาเสียบกู วิ่งมาเสียบกูจะจ่ายเลยไอ้เวร ได้เลยหากูไม่เจอเอ้า กูแอบแล้วไงหากูไม่เจอหรอกเอ้า เออณัฐวุฒิอยู่นั่นไปด้วยกันณัฐวุฒิก่อน รับมีดรอก่อนเป็นไง เออนั่นแหละ
ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก
โอเคกูกินยาก็ได้ ผมสัตว์ได้เลยบูมบูม้
มาแล ว อุ้ยอะไรนี่ ต้อนรับกันงี้เดี๋ยวคนเรา
มันไม่ใช่คนมันเป็น
ไม่สิมึงไม่ใช่คน
แย้ มันคือแง่มันคือแง่
แต่เล่นแต่เล่นแต่เล่นแต่
โอ้ย ผมเพิ่งมาเนี่ยมันเล็งผมอะ
ก็มันบอกก็มันถามไงว่าเมื่อกี้ทำไมกูไว้ไงมึงทำไมเล็งไว้เหรออะไรเงี้ย กูช่วยแล้ว
โอ้ยเคาน์เตอร์ไม่ได้
กูช่วยแล้ว สวัสดีจ้าแพนด้า ล่วง อะไรหมาอยู่ข้างล่าง
เอ้ยดูสิ
เขาด่า
สู้สู้สู้
อ๋อ
อย่างเว้นนะ
ค่ะ
สู้ๆค่ะ คุณกาเขาด่ามึงไง
สาธุ 99เอา
ผมว่าไม่ได้ใช่นะ
อีหยัง
เฮ้ยบินอะไรลงไป ไม่ลงด้วย
เอามาลงมา เอาตาแดงด้วย ตุ๊ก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 ขอบคุณเจนะจ๊ะที่เขาจอเข้าใจให้ลุง นี่ อีหยัง เกินไปหัวหน้า
แม่นด้วยนะ
ไม่โดนแสบไปตึกไม่ได้เฉยอะ
เราไปแล่ เนื้อทำไมเนี่ย
ฮะ
บ่ได้แดกดอกบ่ได้แดกดอกบอกเลย
โอ้ย มันสิไปแดกได้จังได้ก็มัน สแปมอยู่นั่นแหละ พ่นมา เออพ่นมานั่นละ
โอ้ย
เก่งมากไอ้ตัวเล็กเก่งมาก
เปลี่ยนเป็นเรียกเจคนน่ารักได้ค่ะ อยากรู้เลยบูมอยากพูดแบบไหน
ไม่ลุงต้องเรียกอย่างนี้ลุง มีโดนต่อยเอยมีโดนต่อย
ไม่กูรู้แล้วกูแบบไหนเนี่ยให้กูเรียกแบบเนี้ยกูรู้เลยกูแบบไหนกูรู้แล้วกูซึ้งแล้วบูมจริง
อุ้ยทำไม
ไอไอเนี่ย
อุ้ย
ลุงรู้ไหมทำไมหมีแพนด้าถึงตาดำ
โดนผัวต่อย
ไม่ได้นอนเนี่ย
แฮมแฮม
มุกอะไรตะบูมโบราณมากเลย
อย่างนั้นแหละ โอ้จริงไหมล่ะดูสิ
น่ารักไงฮะ
ตอนแรกก็เป็นหมีนั่นแหละพอหมีโดนต่อยปุ๊บผมตามันเลยดำไงพอผมตาดำก็กลายเป็นหมีแพนด้า
มันต้องเป็นชาเขียวไม่ใช่เหรอวะ
มันยังไม่ค้ำมันยังไม่ค้ำมากเลย
ลูกน้องใครมาอยู่นี่วะเนี่ย
โอ้ยเคาน์เตอร์ได้แต่ว่าไม่ติด No. โอ้ยสแปมอะไรกันนะหานี่ตัวนี้ ไม่หยุดแล้ว เจ้าโมเป็นดินี่
โอ้มึงยิงหลังกูแบบนี้เลยเหรอ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณเจนะจ๊ะที่เขาจะเอาเข้าใจให้ลุง
พี่โจ๊กนอนกี่โมงคะ
จบตัวนี้ก็ว่าจะนอนแล้วล่ะครับ ก็ว่าจะลงแล้วครับ
ลงเลยลงตอนนี้เลย
ฮะ
เลยตีก่อนนะปิดไลฟ์ก่อน
เมื่อ กี้นี่ไงบูมนี่ไงบูม
เออ
เอาตะบุกลุย
นอนแล้ว ภูมินอนไปแล้วเมื่อกี้ไงนอนกับลุงอีก
บูม
ตี 1หรอคะ
ถ้าบูมนอนเลยลุงก็นอน
สองรอบ
ไม่ถึงประมาณ5
ต่อเลย
ทุ่มนี่แหละ ประมาณ5 ทุ่มนี่แหละ
นอนไปสองรอบแล้ว ไม่ใช่ตัวนี้นะถ้าตัวนี้รอบเดียว
ทำไมเจ๊ไม่ถามบูมบ้างไงว่าบูมนอนกี่โมง
ไม่เป็นไรคะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวสมชายเขาครับตอนไหนสมชาย กูยังไม่เห็นเขาพิมพ์ครับเลย อ้าวอยู่ไหนวะ ขอหัวจิ้งเหลนสักทีเถอะเฮ้ย เอากูเพิ่งลงมา เสียบกูต้องปักเลย ทำไมไม่เสียบบูมอ่ะ
ก็โดนเหมือนกันนั่นแหละพร้อมกันนั่นแหละ
ใช่ไหม
หลบพ้นนะสองทีแรกอะทีที่สามไม่เหลือ
เอาดูดิเดี๋ยวมันเล็งผมอย่างเดียวเลยเนี่ย
ตีตัวอะไรหรอคะ
อันนี้วาคาน่าจ้า
อันนี้แย่หิมะ
อย่านะโอ้โห พอเลือดกูน้อยแล้ววิ่งตามกูจังเลยนะ
จิ้งเหลนจิ้งเหลนถ้า จิ้งเหลนน้ำแข็งจ้า ฮะเจยังไม่เคยเจอเหรอ
เราจะมา
ชวตี้ไปวาคาน่าส้มนะได้ของดี
ลงเขาไม่เคยเจอวาคานาส้มแต่เขาไปตีไอตัวที่เรา นอนแมวสามสี่รอบอะไอตัวอะไรนะตัวแรกอะ
นามิเอล
ไปไม่ถึงค่ะ
ใช่เขาไปตีมาแล้วนะส้มอะ
ไปไม่ถึง นะ
ต้องบอกคณะส้มตียากกว่านามิเอลส้มนะ
ใช่ไง
แต่ตัวที่ตียากสุดนี่น่าจะเป็นใน อันนี้
ลาจัง
<laughs> ราจังส้ม โอ้โหตีไงวะนะ
อย่าไปเรียกชื่อมันย่อสิเรียกมันชื่อมันให้เต็มเต็มสิ
ตาบูมเปิดทางเลยตาบูม
ลาจังไร
ตาบูมเปิดทางเลย
ไหนอยากได้หางอ่ะ
เปิดทางให้ผมสิ
แต่จริงน่าจะไม่ได้หรอกว่าหาง ได้ยัง
อ่ะก็ไม่เปิดมันจะตัดได้ไงล่ะ
ไม่เกี่ยวอะลุงไม่เคยเปิดตรงนี้ตัดได้ทุกทีเลย ทีเนี้ยมึง ฮะไม่กัดกันอยู่เหรอ
ตายแล้วล่ะ โอ้ไม่ตุย ตัดหางตัดหางตัดหาง
ห่างอะ ไม่อยากทำร้ายสัตว์เลยเนี่ย ห่างไปห่างมันไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ยังเลยลุงน่ะมันยังมีอยู่เลยน่ะ
ฟังได้ไม่มากค่ะ
ฟังได้ไม่มาก
ไม่มีหางขาดแล้ว
เนี่ยเด็กมันยิงได้เลยเนี่ย
มันไม่มีเถียงอีกอะ
เนี่ย หางมันไม่มีแล้วเนี่ย
อ่ะ
โอ้มันขาดอะไรด้วยมา
ก็
ไม่
เออดิ
บอกว่าหางมันกุด หางกุดนานแล้ว
มันขาดแต่ตอนไหนวะ
ก็ถึงบอกไงว่าไม่รู้มันขาดตรงไหน
ไม่ถ้าถามถ้าจังหวะเมื่อกี้ตรงที่จังหวะสุดท้ายตอนก่อนที่มันจะหนีมาน่ะจังหวะนั้นมันกระตุกเหมือนไอ้นี่ เหมือนหางมันขาดเลย
แต่
ฉันจะ
มันไม่เห็นหางไงลุงไม่รู้หางอยู่ตรงไหน
นั่นน่ะสิ มันมาซ่อนเป็นนะไปเนี่ย
มึงเรียกหางตัวเองเหรอไอ้ สวัสดีครับยายู
เอา
อืม